สวัสดีครับ NK Thailand นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมถนน ระหว่างหมู่บ้านนะครับ ในตำบลอีหล่ำอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ เรียกว่าถนนทองอุไรนะครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่บ้านช่วงบ้านน้องเหล็กนะครับ แต่ว่าในตำบลอีหล่ำเดี๋ยวเราจะไปดู ดอกทองอุไรที่อยู่สองข้างทางว่าช่วงนี้จะดอกไหมช่วงนี้ เรียกว่าเป็นตำบลที่ ปลูกต้นทองอุไรไว้ริมทาง โอ้ตัดแล้วครับ ตัดแล้วนะครับ แต่มาช่วงหนึ่งที่ผมมาผ่านมาเมื่อเดือนก่อนนะครับ ก็ดอกเหลืองทั้งสอง สองสองฝั่งถนนเลยนะครับ นี่คือ ดอกทองอุไรนะครับ แต่ก็
ตกแต่ง
ตกแต่ง นะครับ ไม่แน่ใจว่า น่าจะเป็นอบตนะ นะครับ ที่มาส่งเสริม เรื่องของถนนให้ดูสวยงามแบบนี้นะครับ ตอนนั้นเรามาเดือนที่แล้วก็ยังสวยอยู่ ตอนนี้ก็ก็ไม่เหลือง หรือเขาแต่งให้มันเป็นพุ่มๆนะ เพื่อไม่ให้กีดขวางการจราจร ในการขับขี่หรือเปล่า หรือว่าให้ดูทัศนวิสัยได้สวย อ่าเห็นแล้วครับ เริ่มเริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวเราจะผ่านไป
ยังตัดไม่หมด
ยังตัดไม่หมดนะ ก็ยังดอกมันบางแล้วนะครับ แต่ก่อนมา เอ่อเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับเหลืองเลยครับสวยมากนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสได้ผ่านมาเส้นนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชม ได้เห็นนะครับแต่แต่ไม่เห็นทองอะไรก็ไม่เป็นไร เราได้เห็นบรรยากาศของฝนตกต่างจังหวัดฤดูฝนนี่ยิ่งช่วงนี้ยิ่งสวย นะครับนี่ เหลืองเหลืองนะครับนี่นี่ครับ พอได้เห็นอยู่ครับ สองฝั่งถนนเลยนะครับ
ก็เริ่มยุบไปแล้ว
ก็เริ่มดอกดอกเบาบางนะครับ แต่ว่าความงามก็ยังคงอยู่นะครับ ยังคงอยู่หมายความว่าต่อไปถ้ามันดอกเต็มมันก็จะสวยนะครับ เราได้เห็น ฟิล เมฆฝนนะครับสวยๆนะครับ ของชนบทนะครับ หรือว่าต่างจังหวัดนะครับ ที่ศรีสะเกษนะครับ ก็เราก็วิ่งอยู่ในทางหลวงชนบทนะก็เรียกว่าชนบท <laughs> นะครับผม นี่นะครับคือความงดงามที่ เรียกว่าหน่วยงานนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าหน่วยงานไหนนะให้ความสำคัญในเรื่องของภูมิทัศน์ ในการเดินทางนะครับ ใครเห็นใครก็ชื่นชมนะครับ เรื่องของความสวยงามแบบนี้นะครับ ถ้าเราตกแต่งหน่อยมันก็น่าดูมันร่มรื่นนะครับ เสียดายที่ที่มาไม่ทันจังหวะนะครับ เราเดินทางผ่านมาช่วงนี้ ก็ได้เห็นประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็น ถนนหลักเส้นหลักที่ไประหว่างจังหวัดนะครับ นี่คือถนน ระหว่างหมู่บ้านนะครับ ที่เข้ามาในตำบล สำโรงกับตำบลอีหล่ำนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศเขียวๆ เส้นทางระหว่างหมู่บ้าน ฝากความเขียวขจีนะครับ ไปส่งท่านผู้ชม NK Thailand ทุกท่านนะครับ ให้ ได้รับความสดชื่นกับบรรยากาศแบบนี้ กับทาง NK Thailand ส่งให้นะครับ ศรีสะเกษก็อยู่อีสานใต้นะครับ อุบลราชธานี ร้อยเอ็ดสุรินทร์ นะครับ ยโสนะครับ ที่รอยต่อนะครับ เราได้เห็นป่ายางด้วยนะครับ ข้างหน้าเราก็อีกหมู่บ้านหนึ่งนะเดี๋ยวเราก็ จะตรงไปออกถนนใหญ่นะครับเรา ให้ชมกันยาวๆนะครับกับ ถนนระหว่างหมู่บ้านนะครับ นี่คือถนนสองสองหก ข้างหน้าเรานะครับ ไม่ไกลนะครับระยะทางใกล้ๆแต่ว่า มีความเขียวขจีนะครับแล้วก็มีทองอุไรอยู่สองฝั่งก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นในบรรยากาศของการเดินทางในวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในบรรยากาศต่อไปนะครับสวัสดีครับ